สวัสดีครับทุกคน ไปจองรถกัน เมื่อคู่แข่งรายใหม่ที่น่าสนใจเข้ามา เราจึงต้องมาหาตัวคุ้มค่าที่สุดอีกครั้ง อยากได้รถ อี วี ราคาดีประหยัดคุ้มค่า แต่ไม่รู้จะเลือกรุ่นไหนดี วันนี้เราจัดศึกชิงเจ้าตลาดรถ อี วี แฮตช์แบ็กที่ดุเดือดที่สุดส่งท้ายปีมาให้เลย Geely E X ทู Max ตัวท็อป BYD Dolphin ตัวเริ่มต้น Aion UT Standard ตัวเริ่มต้น แต่ละคันมีไม้เด็ดที่คู่แข่งไม่มี ใครจะคือที่สุดในงบ สี่ถึงห้า แสนบาท ไปดูกันเลยครับ มาเริ่มที่น้องเล็กแต่ใจใหญ่ที่สุด Geely E X ทู Max รุ่นนี้เปิดตัวมาเพื่อฆ่าตลาดอย่างแท้จริงครับ จุดเด่นที่คันอื่นไม่มี หนึ่ง. ราคาเริ่มต้นที่ต่ำที่สุดในตลาด ในราคาสุดช็อก สี่แสนต้นๆ นี่คือรถ อี วี สเปคครบที่เข้าถึงง่ายที่สุดในไทย สอง. เบาที่สุด คล่องที่สุด น้ำหนักเพียง พันสามร้อย กิโลกรัม เบาที่สุดในกลุ่ม ทำให้ขับคล่องตัวและประหยัดไฟที่สุด วงเลี้ยวแคบสุด เป็นรถราคานี้คันเดียวที่ให้ระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ทำให้คุณได้feeling การขับขี่ที่สนุก วงเลี้ยวแคบมาก กลับรถง่าย เลี้ยวยูเทิร์นสบายมากครับ Ground Clearance หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร สูงที่สุด ผ่านทางขรุขระได้สบายกว่า สาม. ช่วงล่างหรู Multi-Link ช่วงล่างหลังเป็นระบบ Multi-Link แบบเดียวกับรถหรู ทำให้การขับขี่นุ่มนวลและควบคุมรถได้ดีกว่าแบบธรรมดา สี่. มีแอร์หลัง สำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็ได้ความสะดวกสบายครบ แต่ไม่มีที่ปัดน้ำฝนหลังนะครับ ห้า. ระบบช่วยขับขี่พื้นฐานที่ใช้งานได้ มี Adaptive Cruise Control Lane Departure Warning Blind Spot ระบบเตือนจุดอับสายตา ครบสำหรับการใช้งานทั่วไป สรุปสเปคเด่น แบตเตอรี่ สามสิบเก้าจุดสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะวิ่ง สามร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร กำลัง หนึ่งร้อยสิบหก แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร น้ำหนัก พันสามร้อย กิโลกรัมเบาที่สุด Ground Clearance หนึ่งร้อยหกสิบสอง มิลลิเมตร สูงที่สุด นิยามสั้นๆ ราคาดีที่สุด ได้ขับหลัง วงเลี้ยวแคบ เบาคล่องตัว Multi-Link มีแอร์หลัง มาที่เจ้าพ่อลดราคาแห่งวงการ อี วี อย่าง BYD Dolphin Standard Range คันนี้อาจจะไม่ใช่คนที่แรงที่สุดหรือถูกที่สุด แต่เป็นคนที่น่าไว้ใจที่สุดครับ ใช่ไหม บอกไม่ลดไม่ลด มันก็ลดอีก หนึ่ง. ความมั่นคงของศูนย์บริการ BYD คือแบรนด์ อี วี ที่มี Utility บริการครอบคลุมที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ มีถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก โชว์รูม ใครที่กังวลเรื่องการซ่อมการดูแลหลังการขาย Dolphin คือคำตอบที่ปลอดภัยที่สุด สอง. เทคโนโลยี Blade Battery Safety First แบตเตอรี่ Blade ขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยและทนทานระดับสูง เป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ BYD ทำให้คุณมั่นใจได้ในระยะยาว แถมตอนนี้มีประกันแบตเตอรี่ตลอดชีพด้วย สาม. หน้าจอหมุนได้ ฟังก์ชันสุดกิมมิคที่สร้างความแตกต่างและใช้งานได้จริง สี่. มีที่ปัดน้ำฝนหลัง เป็นคันเดียวในราคานี้ที่มีที่ปัดน้ำฝนหลังมาให้ แต่ไม่มีแอร์หลังนะครับ ห้า. ระบบช่วยขับขี่ครบ มี Adaptive Cruise Control ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง และระบบช่วยเบรกเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง มาครบเลย สรุปสเปคเด่น แบตเตอรี่ ห้าสิบจุดสองห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง ระยะวิ่งประมาณ สามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตร กำลัง เก้าสิบสี่ แรงม้า น้อยที่สุด แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร นิยามสั้นๆ ศูนย์บริการเยอะสุด Blade Battery ประกันแบตตลอดชีพ มีที่ปัดน้ำฝนหลัง และมาถึงน้องใหม่ไฟแรง และยังแรงอยู่ Aion UT Standard Aion UT คือคันที่เน้นสเปคสูงสุดในทุกมิติ โดยไม่ตัดฟีเจอร์สำคัญออก จุดเด่นที่คันอื่นไม่มี หนึ่ง. กำลังมอเตอร์มากที่สุด ด้วยกำลังถึง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า ทำให้ Aion UT เป็นรถที่อัตราเร่งจัดจ้านที่สุดในกลุ่ม สอง. แบตใหญ่สุดและวิ่งไกลสุด ให้แบตเตอรี่มาถึง ห้าสิบจุดสองเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ทำให้วิ่งได้ไกลถึง สามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที พี ถือว่าไกลที่สุดในทั้ง สาม รุ่น สาม. ระบบช่วยขับขี่พื้นฐานครบชุด มี Adaptive Cruise Control Blind Spot ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง ระบบความปลอดภัยพื้นฐานที่ใช้งานได้จริงครบชุด สี่. ฟีเจอร์อำนวยความสะดวกครบที่สุด มีแอร์หลังสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง มีที่ปัดน้ำฝนหลัง มองเห็นชัดเจนทุกสภาพอากาศ ห้า. ความจุสัมภาระและความอเนกประสงค์ พื้นที่เก็บของกว้างขวาง เบาะหลังพับได้ ใช้งานได้หลากหลาย เหมาะกับครอบครัวหรือคนที่ต้องขนของบ่อยๆ สรุปสเปคเด่น แบตเตอรี่ ห้าสิบจุดสองเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมง ใหญ่ที่สุด ระยะวิ่งประมาณ สามร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ไกลที่สุด กำลัง หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงที่สุด แรงบิด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร นิยามสั้นๆ สเปคแรงสุด แอร์หลัง ที่ปัดน้ำฝนหลัง ความจุสัมภาระดี มาดูตารางเปรียบเทียบสเปคสำคัญกันครับ เลือก Geely อี เอ็กซ์ ทู Max ราคา สี่แสน ต้น ถ้าคุณต้องการรถ อี วี ที่ถูกที่สุดในไทย ชอบรถที่เบา คล่องตัว วงเลี้ยวแคบ เหมาะกับการขับในเมือง อยากได้feeling ขับหลัง และช่วงล่าง Multi-Link แบบรถหรู ต้องการแอร์หลังสำหรับผู้โดยสาร รับได้กับการไม่มีที่ปัดน้ำฝนหลัง เหมาะกับคนงบจำกัด ขับในเมืองเป็นหลัก ชอบรถคล่องตัว เลือก BYD Dolphin ราคา สี่แสน กลาง ถ้าคุณเน้นความสบายใจหลังการขาย ด้วยศูนย์บริการที่ครอบคลุม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก แห่ง ต้องการแบตเตอรี่ Blade Battery ที่มีประกันตลอดชีพ ต้องการระบบช่วยขับขี่ครบ ต้องการที่ปัดน้ำฝนหลังเพื่อมองเห็นชัดเจน รับได้กับการไม่มีแอร์หลัง เหมาะกับคนที่เน้นความมั่นใจในแบรนด์ ต้องการบริการหลังการขายที่ดี เลือก Aion UT ราคา สี่แสน กลาง ถ้าคุณอยากได้สเปคที่สูงสุดในทุกด้าน และมีประกันตลอดชีพด้วย มอเตอร์แรงที่สุด วิ่งไกลที่สุด ต้องการความสะดวกสบายครบ แอร์หลัง บวก ที่ปัดน้ำฝนหลัง ต้องการพื้นที่เก็บของที่กว้างขวางและอเนกประสงค์ เหมาะกับคนที่ต้องการรถครบเครื่อง ขับทางไกลบ่อย มีครอบครัว ดูไปดูมามันเหลือ ผมว่ามันเหลือแค่ สอง ตัวเลือกจริง ๆ คือ อี เอ็กซ์ ทู กับ ยู ที ส่วน Dolphin ถูก UT กลบไปหมดเลย เพราะราคาใกล้เคียงกันแต่ UT ให้มาครบกว่าชัดเจน Geely อี เอ็กซ์ ทู Max ถ้าอยากสัมผัสการขับเคลื่อนล้อหลังกับช่วงล่าง Multi-Link UT ความคุ้มค่าและความอเนกประสงค์ที่ดีสุด ผมรู้สึกว่าคลิปนี้เรียบเรียงได้ดีที่สุดเท่าที่เคยทำมา เห็นด้วยไหมครับ ถ้าชอบการเปรียบเทียบแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ